ใต้
อันนี้ตั้งแต่ปีหกสี่ได้นี่พ่อจำได้บ่
ฮักคือเก่านั่นล่ะเด้อพ่อเด้อ
เด้อ
ฮักแม่เด้อฮักแม่คือเก่าขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
บัดนี้เด้อ เออแม่ ละบัดนี้ล่ะเด้อเนี่ยหลานน้อยมายามแม่ละบาดนี้
ไปสายไปสาย
มันไม่เคยขี่รถ
ห้วยห้วยห้วย
ไปดอก คิดว่าตัวเองทำใจได้แล้ว แต่จริง ๆ มันก็ มันก็เศร้าอยู่ดีอะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สตอรี่สะใภ้เยอรมัน วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะได้นอนที่บ้าน เพราะว่าต้องเดินทางเข้ากทมไปนอนกับพี่สาวสองคืนก่อนที่จะบินไปเยอรมันค่ะ ที่จริงที่ plan ไว้นะคะ กะว่าจะเดินทางเข้ากทมวันที่ สิบแปด แต่ว่ายังจัดกระเป๋าไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้เคลียร์ของที่บ้านค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ กลับมาบ้านแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะ เพราะว่ามัวแต่ไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆค่ะก็ยังมีอีกหลายที่ที่ยังไม่ได้ไป แล้วก็ไม่ได้ไปเจอเพื่อนหลายๆคนเอาไว้รอบหน้านะจ๊ะ เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านและงานบ้านก็ไม่ค่อยได้ช่วยแม่ทำ วันนี้เป็นวันสุดท้าย ก็ขอเคลียร์บ้านทำความสะอาดบ้านให้แม่หนึ่งวันค่ะ ทำงานบ้านไปด้วยจัดกระเป๋าไปด้วย จัดทั้งวันก็ยังไม่เสร็จค่ะ ต้องเอากระเป๋าไปชั่งน้ำหนักด้วย น้ำหนักก็เกินต้องเอาของออกอีกค่ะ รอบนี้กะว่าจะมาเอาเสื้อผ้าอีกก็เอาไปได้แค่บางตัวนะคะ ส่วนใหญ่ก็เน้นของกิน แค่ของกินก็เต็มกระเป๋าแล้วค่ะก่อนกลับก็ขอรดน้ำดำหัวพ่อแม่นะคะ แล้วก็ขอพรดีๆจากพ่อแม่ค่ะ พรใดที่ว่าประเสริฐก็ไม่เท่ากับพรที่พ่อแม่มอบให้นะคะ คำพูดของพ่อแม่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดค่ะ
อันนี้ตั้งแต่ปีหกสี่ได้นี่พ่อจำได้บ่
ปลูกให้ก็
วันแม่น่ะ ก่อนบินน่ะนะนี่ยังอยู่ได้นี่รักษาไว้อย่างดีนี่
มันขาดใส่กระเป๋าไว้
ของพ่อของแม่
ไปค้าไปขายไปไกลบ้านไกลเมืองก็
ปกปักรักษาคุ้มครอง
เจริญเจริญ
การทำงานก็ได้ดังปรารถนา
ดวงเจ้าของก็ว่าดีเติบนั่นล่ะพ่อปู่แม่ย่าเขาฮัก
ให้แม่วันนี้ให้คนนี้เขาเด้อมายามบ้านมาหาแม่ มาสรงน้ำให้แม่ให้แม่อยู่ดีมีแห้ง ข้าน้อยก็สิอวยพรให้ลูกข้าน้อยอยู่ดีมีแห้งคือกันนั่นล่ะ อายุมั่นขวัญยืนเด้อไปทำการทำงานก็อิหยังก็ให้
สู้ไปสู้
มุ่งมาดปรารถนา จะมีคนเกลียดคนซังให้มีคนฮักคนหอมไป หาเฮ็ดอิหยังให้สมมุ่งมาดปรารถนาเงินงำไหลมาไหลมาเด้อพยาธิโรคา ไหลหนีกวดหนีจะให้มาใกล้มาไกลผู้ขาน้อยเด้อข้ามน้ำข้ามทะเลถึงที่รอดปลอดภัยเด้อ ฝากคุณเจ้าคุ้มครอง
สา
เด้อ
ธุ
เด้อ คุณเจ้ารักษารักษาเอ้ยลูกไปเด้อบาดนี้เด้อ แม่ตู้เนาะ มันคุ้มครองไปเนาะ
อ่ากอดแน่
ไปนำเออ
ได้การได้งานเท่า
อู้ฮักคือเก่านั่นล่ะเด้อพ่อเด้
เด้อการในงานแต่มีเงินมีคำละบาทนี่
อ ฮักพ่อคือเก่านั่นล่ะบ่ค่อยได้คุยกันก็ฮักคือเก่า
เงินมี แม่ <laughs> เอ
เอ อฮักแม่เด้อฮักแม่คือเก่าขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
อบัดนี้เด้อ เออแม่ ละบัดนี้ล่ะเด้อได้หลานน้อยมายามแม่ละบาดสิได้หลานน้อยแล้วแม่พาไปเฮ็ดอีหยังก็ สำเร็จบัดนี้ละสำเร็จแล้วบาดนี้
โอ้
มาดปรารถนาแล้วได้เออได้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 บาด
สาธุขอให้ได้แม่
เพราะว่าแม่ก็ได้อยู่
สุดท้ายนี้ก็ให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆกับพ่อแม่ค่ะ ไม่ค่อยได้ส่งเงินให้พ่อแม่ใช้เลย ไปเฮ็ดงานงวดนี้ล่ะหนูจะส่งเงินมาให้ใช้เด้อ
ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ เดี๋ยวมาหาใหม่นะ ไปเที่ยวเยอรมันก่อนนะ เดี๋ยวปีหน้ามาหาใหม่นะ แม่บักเห็บตัวบักไงนึง เฝ้าบ้านนะ ช่วยจับขโมยด้วยนะ อืม อืม สิขึ้นรถบ่ บ่ได้เอาไปน้ำเด้ ฮะ มันมักอยู่น้ำอันมือเนาะ
อืมมันอยู่นำจิกซอกซอกมัน
จังซี่ติ
เบิ่งแม่เบิ่ง
เบิดแล้วมั้ง มึงดูดูแม่นบ่นี่
เบิ่ง มันมันก็อยู่ดีแท้
โอ้ยมันใครที่ไหนเนาะว่าคันว่านอนก็ตามโลด ไปเดี๋ยวไป
ไปสายไปสาย
มันบ่เคยขี่รถ
ห้วยห้วยห้วย
บ่ไปดอก นอนตานอนนอนนอน
ไปไสนี่ บ่ได้พาไปน้ำเด้นี่
ไปมันเห็นเปิดรถเก๋งเนาะมันเคยได้ขี่เนาะ
ฮะ
มันสิว่าเอากูไปแท้ๆล้านสิว่าแล้ว
เออ
นั่น
ฮู้อยู่บ่ไปไสนี่ หืม
เอาไปนอนเลย ไปบ่ได้ดอกกินข้าวกัน เจ้าของ ทำงานบ่เป็น
อยู่บ้านนะ
ทำงานบ่เป็นอยู่นอน
เฝ้าบ้านนะ
นี่ล่ะนี่นี่นี่
เดี๋ยวรอบหน้าสิพาขี่รถเด้อ รอบนี้บ่ให้ขึ้นรถดอก
อย่า
นั่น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  ห้ามนะ
เฝ้าเลยเปิดรถเอาเฝ้าขึ้นไป ลาอยู่นี่ลาอยู่นี่เดี๋ยวไปนะไปนะ
บ่ต้องไปบ่ต้องไป
ไปนะไปนะเออถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่นี่
เราไปอยู่หน้า
บ่ไปดอกบ่ไป ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ไปบ่ได้
ไปแล้วเด้อแม่
ไปไป ดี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 
บายบาย
ดีดีดี ไอ้ขี้กูเตี้ยไอ้ขี้บัดนี้บ่ได้ขี้ ถ่ายถ่ายอยู่เนี่ยถ่ายอยู่นี่แม่นี่ ถ่ายอยู่นี่ รถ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 จ้า มาพี่มาพี่รถ ขึ้นฮอดเปิดประตูรถก็บ่ได้ ไปแล้วไปเลยไปเลย ไปเลยไปแล้วไปแล้วบ่ต้องไปบ่ต้องไป
ว่าจะไม่เศร้ามันก็เศร้าอยู่นะ แบบตัวเองไม่น่าจะร้องไห้หรอกแต่มันก็เศร้า ตอนแรกก็ คิดว่าตัวเองทำใจได้แล้ว แต่จริงๆมันก็ มันก็เศร้าอยู่ดีอะ
จะขอเล่าเรื่องน้ำว้าให้ฟังนิดนึงนะคะ ว่าทำไมน้ำว้าถึงอยากจะขึ้นรถไปด้วย เมื่อน้ำว้าอายุประมาณสองขวบนะคะ น้ำว้าป่วยกินข้าวไม่ค่อยได้แล้วก็ดูผอมนะคะ อ้อมก็เลยพาน้ำว้าไปตรวจที่คลินิกสักแก้วนะคะ แล้วก็อ้อมก็เอาขึ้นรถคันนี้แหละค่ะ รถเก๋งคันนี้เป็นประจำ พาไปหาหมอไปไปกับกลับตลอด และไม่ใช่มีแค่โรคเดียวนะคะ พอรักษาโรคนึงหายก็มีโรคนึงเกิดขึ้นมาอีกค่ะ โรคที่สองที่น้ำว้าเป็นนั่นก็คือมีเนื้องอกที่อวัยวะเพศค่ะอ้อมก็พาน้ำว้าไปปรึกษาหมอที่สระแก้ว หมอบอกว่าต้องให้เคมีบำบัด เป็นเนื้องอกแต่ว่าไม่ใช่มะเร็งนะคะ ก็ต้องให้เคมีบำบัดอาทิตย์ละครั้งค่ะ อย่างน้อยสิบครั้ง ก็ตัดสินใจพาน้ำว้าไปรักษานะคะ ไปให้เคมีอาทิตย์ละครั้ง คิดดูว่าจากบ้านไปสระแก้วนะคะ ไปกลับก็ประมาณเกือบร้อยโลค่ะ คือทำงานเป็นอาชีพพยาบาลเนาะ บางทีลงเวรดึก แล้วก็เหนื่อยแล้วก็ง่วงมาก แต่ก็ต้องพาน้ำว้าไปตามนัด เพราะว่าหมอเขานัดแล้วเนาะ เราเลี้ยงเขาเราก็รักเขาค่ะ เราไม่อยากให้เขาต้องเจ็บปวด ตอนนั้นคือเต็มที่กับน้ำว้าจริงๆค่ะ พ่อแม่เวลาเจ็บป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยยังไม่เสียค่ารักษานะคะ แต่ว่าหมาเนี่ยไม่มีบัตรประกันสุขภาพ เวลาไปหาหมอเนี่ยต้องเสียเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดค่ารักษาไปกับน้ำว้าหลายหมื่นเลยค่ะ เมื่อรักษาโรคที่สองหายแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก แต่ก็มีเกิดขึ้นอีกค่ะ นั่นก็คือมีเนื้องอกที่ตา อยู่ดีๆตาน้ำว้าก็มีเนื้องอกออกมา แล้วก็มีเลือดไหลออกมาค่ะ เนื้องอกมันเริ่มปูดออกมาเรื่อยๆ ก็เลยพาน้ำว้าไปหาหมอนะคะ หมอแนะนำให้เอาลูกตาออก ตอนนั้นก็ตกใจมาก พ่อแม่ก็ทำใจไม่ได้ค่ะ สงสารไม่อยากให้เอาลูกตาออกพอทิ้งไว้นานๆก็มีแมลงวันแมลงหวี่มาตอมที่ตานะคะ น้ำว้าก็คงรำคาญเพราะว่าหลับตาข้างหนึ่งไม่ได้ จึงตัดสินใจพาน้ำว้าไปหาหมออีกครั้งเพื่อเอาลูกตาออก และตอนนี้น้ำว้าก็มีลูกตาแค่ข้างเดียวค่ะ ทุกครั้งที่ไปหาหมอนะคะ ก็จะจับน้ำว้าอาบน้ำก่อน แล้วเอาขึ้นรถเก๋งไปค่ะ ทุกครั้งที่เขาได้ขึ้นรถเขาก็จะดีใจมากๆ ถึงแม้วันนั้นจะพาเขาไปหาหมอ ไปโดนแทงเข็ม ไปโดนให้น้ำเกลือก็ตาม เขาก็เลยจำรถคันนี้ได้ พอเห็นรถคันนี้ก็คิดว่าคงจะได้ขึ้นรถอีกครั้ง ตอนที่เดินทางกลับมาบ้านใหม่ๆนะคะ ก็แวะไปหาน้ำว้าที่สวน พอเจอน้ำว้า น้ำว้าก็งงนิดนึงค่ะว่าคนนี้คือใครนะ คุ้นๆ เขายังจำเราได้ดีค่ะ นี่แหละเนาะที่เขาบอกว่าหมามีหัวใจแค่ห้องเดียว นานแค่ไหนเขาก็จำเจ้าของได้